ครับหยอดเหรียญ10นะครับ
ขอให้บุญรักษา เทวดาปกป้องนะคุณโยมสาธุ สาธุ สาธุ
หยอดได้ทั้งเหรียญและแบงค์นะครับอันนี้ผม ลองเหรียญอีกรอบนึงครับ
ขอให้บุญรักษา เทวดาปกป้องนะคุณโยมสาธุ สาธุ สาธุ
มีที่ปรับเสียงด้วยนะครับ แบงค์นะครับ
ขอให้บุญรักษา เทวดาปกป้องนะคุณโยมสาธุ สาธุ สาธุ
มีที่ปรับเสียงนะครับอยู่ในตัวนะครับ เพิ่มลดเสียงได้นะครับ ลองอีกสักรอบนึงครับ
ขอให้บุญรักษา เทวดาปกป้องนะคุณโยมสาธุ สาธุ สาธุ
ครับถ้าท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อไปทำบุญนะครับถวายวัดในวาระต่างๆนะครับ เบอร์โทรครับ 0828500097 หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะครับ นี่ครับตามเบอร์นี้เลย
ขอให้บุญรักษา เทวดาปกป้องนะคุณโยมสาธุ สาธุ สาธุ
นะครับ ซื้อไปถวายทำบุญ
ขอให้บุญรักษา เทวดาปกป้องนะคุณโยมสาธุ สาธุ สาธุ
ครับขอบคุณครับ